หลังจากบรรยายเป็นทำนองกลอนลำสมัยโบราณ ที่ลูกหลาน รุ่นหลังๆนี่สิลืมไปแล้วครับ ต่อไปนี้สิขอบรรยายเป็นทำนองขอนแก่นซึ่งเป็นทำนองที่ได้รับความนิยมอยู่ปัจจุบันนี้ สิบนิ้วยกใส่เก่าเท่ากระหม่อมนอนเหนือเสียน ขอกราบเรียนคุณพระรัตนังพระไตรแก้ว ขอกราบคุณทั้งสามแล้ว สิย่อก่อนขนอนต่อ กราบคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ที่สอนสั่งขาให้มาช่วยผม กระผมขอกราบก้ม ปนมท่านอาจารย์สอนคุณบิดรมารดาให้หลังมาห่มเต่า ละคอยมาห่มเขาคุ้มสมองให้ถูกซองคุณพระพุทธช่วยป้องพระธรรมเจ้าพัมพระสงฆ์ ข้าวนาทุกทรงพนงเอกจอมประพันธ์อาจารย์ทำใจหวานผู้แต่งของลำคา ละคอยมาอมเขา ขันจิตใจ อย่าไว้วันประพันธ์ก่อนในมือนี้ แสดงเรื่องนิทานงานบุญให้ แม่นมวลอิน โอ้โห พระคุณ ทาน สมมตินามของข้าพเจ้า ชื่อว่าท้าวโคลู เป็นราชโอรสพระองค์เดียวของ พระมหากษัตริย์ผู้ครองเมืองนครกาสี เมื่อนี้ใหญ่กานาบานพระชันษาได้20 ปีบริบูรณ์ คิดอยากได้นั่งลูกนั่งเมีย มาเป็นคู่ครองเพื่อสืบต่อราชบัลลังก์จากสมเด็จพระบิดา บัดนี้เขาซาเขาลือว่านั่งอัวเมืองนครกาในงามหลาย โคลูนี่พระท่านได้เห็นหนาเลยคิดหอดหลายนอนบ่หลับ เป็นหนหวยในเหนือในไกล เมื่อนี้ว่าสิไปล่าพ่อล่าแม่ไปหานางอัวที่เมืองนครไกลสะก่อน สิทธิกาลิยนอม เบยเบิกโบลาพาเคียงเคียงมาทั้งเหนือบนเป็นดิน คนให้ ตุปีกะไผห่มทอนปัทภีคะแนงเหือดฝูงมกบเขียดน้อยนอนสนอยู่แต่ให้พ่อแม่เอ้ย คนหลังไหลหนีบ้าน ขายแรงงานรับจ้างเพิ่นพอได้เงินบาทเบียมาเสียหนี้ค่าปุ๋ย หนีควายทุย ลงไปเป็นคนใส่ เจ้านายใหญ่ในเมืองกรุง ไล่มาลุงเงาอาญาญา อยู่ทางบ้าน สงสารเด้สงสารสองเขือเท่าสิเนาเฮือนนอนังเจ้า ได้แต่คอยนะลูกเต้าสิคืนบ้าน ถิ่นอีสาน โอ้โห พระคุณ ทาน